คนที่มีเลขท้ายมือถือเป็นเลขห้าเนาะ เขาบอกว่าเป็นเลขแห่งกตัญญูเนาะ ความหมายก็คือเป็นเลขแห่งความเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักกตัญญู แล้วก็เป็นคนไม่แสดงออกแบบประเจิดประเจ้อ ความหมายก็คือไม่ใช่เป็นคนโอ้อวด แต่เลขห้าเป็นคนที่ถูกใช้งาน หรือถูกหลอกใช้ หรือทำให้เหนื่อยบ่อย เพราะความดีของเรา เพราะเราใจอ่อน ฉะนั้นเลขห้าเป็นเลขแห่งการใจอ่อน แล้วการใจอ่อนนี่แหละ มันทำให้เป็นดาบสองคม เลขห้าต้องระวังคนอื่นมาใช้ชื่อ หรือมาขอร้องทำให้เราต้องเป็นคนที่รับแบกภาระ ดวงพรบอกใช่ค่ะ นั่นแหละเลขห้า ฉะนั้นต้องเปลี่ยนไม่อย่างนั้น ดวงเราเป็นดวงเขาเรียกว่า เอาทุกเลขเลยค่ะพ่ออาหมอแกนผู้ใจดี แต่อย่าลืมเลขเก้านะคะ คนไกลบ้าน <laughs> อ่ะ เลขห้า เชนบอกจริงค่ะ คือมันเป็นเลขที่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ เราก็เป็นที่รักของคนแหละ แต่มันจะต้องเจอคนแบบแทงข้างหลังเราในที่ทำงานหรือในที่เพื่อนของเรา เขาเรียกว่าถึงขั้นนะ คนที่มีเลขห้านี่คือแบบเขาเอาสามีเราไปเลยอะ <laughs> หรือเอาความดีความงามของเราไปอะ เป็นความดีความงามของเขา ต้องระวังอันนี้ไม่ได้เด็ดขาด ต้องเปลี่ยน อ่ะ มาดูเลขต่อไป ดูให้นะ คนที่มีเลขท้ายมือถือเลขหนึ่งเป็นไงเขาเรียกว่า project ไปไม่ถึงฝัน project หรือแผนการไปไม่ถึงฝัน ฉะนั้นคนที่มีเลขหนึ่งช่วงเวลานี้ แผนการยังไปไม่ถึงเป้าหมาย หรือต้องล้มกลางคัน มีคนบางคนเนี่ยเปิดธุรกิจแล้วต้องหยุดต้องเลิก แล้วต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง ด้วยสาเหตุอะไรก็ช่างมันไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ คนที่มีเลขหนึ่งเนาะ ช่วงเวลานี้เนาะ ฉะนั้นช่วงเวลานี้คนที่มีเลขท้ายมือถือตกด้วยเลขหนึ่ง จะเป็นเลขแห่งการคิดเยอะ วางแผนเยอะ ปวดหัวเยอะ นอนไม่ค่อยหลับ แล้วที่สำคัญมีเกณฑ์เดินทางเยอะมาก ถ้าไม่เดินทางแบบไปกลับไปกลับบ่อยๆนะ เช่น มันต้องไปทำที่นี่ แล้วไปทำที่นี่ แล้วกลับมาที่นี่ ทำที่นี่ ไปนี่กลับมานี่ หรือเดินทางไกล เพราะว่าเกณฑ์มันเป็นเลขของการเดินทางเยอะ หรือการเดินทางไกล เพราะเลขนี้เป็นเลขเขาเรียกว่า ใช้คนไม่เดิน ต้องเดินเอง นี่แหละเขาเรียกเลขแห่งการเดินเอง เลขหนึ่ง ฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงนะ ไม่งั้นตัวเราก็เหมือนกับเหนื่อยทั้งชีวิต เลขนี้เขาเรียกว่าเลขเหนื่อย เหนื่อยทั้งชีวิตความหมายคือ ถ้าอยากให้มันลงมือทำใช่ไหม ฉันต้องลงมือก่อน ทำก่อน อะไรประมาณเนี้ย อ่า มาเลขแปดก่อนมา เอาใจหน่อย ลูกศิษย์ปอย อ่า เต็มตัวนะ เขาบอกว่าคนที่มีเลขแปดตัวสุดท้าย เขาเรียกว่า ภาษาแปลว่าผีสิง ไม่ได้หมายถึงเจอผีนะ คำว่าผีสิงความหมายถึงเป็นตัวแทนของคน มีนักลงทุนใช่ไหม มีคนให้เราทำ เราเป็นผู้จัดการ เราเป็นตัวแทน เราไปทำแทนเขา ฉะนั้นชีวิตเราอะเหมือนตายแทนคนอื่น หรือทำแทนคนอื่น คนตัวจริงไม่อยู่ตรงนั้น เข้าใจความหมายนะ ฉะนั้นมันเหมือนเราเนี่ย ตอนเนี้ยเหมือนกับเราไม่มีพลังพอที่จะเป็นของของเรา หรือเป็นของเรา หรือเป็นตัวของเราเอง มีคนอื่นมาบงการชีวิตเรา เอาความคิด เอาวิธีการ เอารูปแบบ หรือใส่ความคิดในหัวเรา ฉะนั้นเนี่ยต้องระวังอย่าง เพราะว่าในนี้เนี่ยเราจะรับผิดชอบแทนคนอื่น ต้องระวังเรื่องของการรับหน้าแทนคนอื่น การจดทะเบียนแทนคนอื่น หรือทำอะไรแทนคนอื่น จนเรานี่แหละต้องระวัง อะไรนะ โห โห แปลว่าอะไรลูก อ่ะ มาดูเลขต่อไป ต้องเปลี่ยน สามตัวเลขแล้วจะโชคดี ดูเลขสามก่อน ใครที่มีเลขท้ายมือถือเลขสามมันเป็นไงช่วงเวลานี้นะเขาเรียกว่าเลขไม่ยอมกัน เลขนี้เขาเรียกว่าเป็นเลขไม่ยอมกัน ความหมาย เหมือนกับถ้ามีข้อขัดแย้งกันอยู่ หรือมีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ แล้วก็กำลังมีคดีความก็ได้ หรือมี มีเรื่องถกเถียง มีปากเสียง มีข้อวิวาท วิวาทะอะไรก็ช่างเนาะ คือเลขเนี่ยเลขสามมันเป็นเลขเขาเรียกว่าเป็นเลขที่ต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องเจ็บตัว หรือคนใดคนหนึ่งต้องแพ้พ่าย ฉะนั้นเนี่ยก็อย่ามีเรื่อง อย่ามีราว อย่ามีคดีความ อย่าทะเลาะวิวาท เพราะเลขนี้เป็นเลขที่จะมีเรื่องราวที่แบบไม่อยากให้เกิดมันก็ต้องเกิดอะไรเงี้ยเลขสามแต่เลขนี้มันเป็นเลขเขาเรียกว่าเข้าใจผิด เป็นเลขแห่งการเข้าใจผิด ฉะนั้นถ้าพูดคุยกันได้ ถ้าตกลงกันได้ มันก็จะไปในทิศทางที่ที่ดี แต่ถ้าไม่งั้นเราจะถูกเอาเปรียบแล้วก็ถูกเกลียด ต้องระวังนะ คนมีเลขสามระวัง มีขั้นถึงขั้นแบบถูกเกลียดกัน โกรธกัน เกลียดกัน ต้องเปลี่ยนนะ ตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขอันตราย อ่ะ ลูกสิบปอย อ่ะ ดูเลขสี่เนาะ ใครที่มีเลขสี่ตัวสุดท้ายเนาะเลขสี่เขาเรียกว่าเลขแห่งการโดดเดี่ยว มีเหมือนไม่มี มีญาติก็เหมือนไม่มีญาติ มีคนรายล้อมก็เหมือนเราอยู่คนเดียว มันมีความรู้สึกเหงา บางครั้งขับรถหรืออยู่กับคนเดียว หรืออยู่ตัวคนเดียว เราจะรู้สึกว่าเหงาเหงา นี่คือเลขอะไรนะ เลขสี่ กัลยา คือมันเป็นเลขเขาเรียกว่าหวนคิดแต่เรื่องอดีต ทั้งเรื่องความสำเร็จก็ได้ เรื่องความที่โศกเศร้าก็ได้ หรือความที่ไม่สบายใจก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเลขสี่ เลขสี่ใช่ไหมครับ มันเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขที่แบบยังรอความหวังอยู่ วิทยาบอกแม่นมากครับ มันเหมือนที่เรายังรอความหวัง แต่มันเป็นเลขที่เหมือนกับเราก็ขยันมานะ ทั้งชีวิต ตั้งใจมาทั้งชีวิตนะ แต่เลขนี้มันเป็นเลขเหมือนมีเมฆบัง มันควรจะทะลุไปแล้ว สิบสอง ปีที่แล้ว อะไรเงี้ย เลขนี้มันเป็นเลขเหมือนต้องทะลุไปแล้วด้วยซ้ำ แต่มันเหมือนมีอะไรมาบัง เลขสี่แม่นมากครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อ ลูกวัดบอก ฉะนั้นเนี่ยเลขสี่ได้คู่ดีก็ดี ถ้าคู่ไม่ดีก็จะทำให้เราพัง ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคู่ดีจะดี ถ้าคู่ไม่ดีทำให้เราล้มเหลว ไม่ได้ไปโทษเขาเนาะ แต่มันเหมือนกับการไม่ส่งเสริม ฉะนั้นเลขสี่เนี่ย เขาเรียกว่าเลขยังต้องสู้และหมุนเงินไป ต้องเปลี่ยนตัวเลขกันเลขสี่เป็นเลขที่เขาเรียกว่ามันเหมือนกับขยันแต่เหนื่อยทั้งชีวิต เออ สรุป แต่ถ้ามีลมหายใจโพเพทัสไม่ต้องกลัวนะลูกนะ มันจะเปลี่ยนแปลงกว่านั้น แต่ถ้ามีลมหายใจแล้วเข้าไปกระตุ้นตัวเลขโอเค ยังไงเป็นลูกพ่อแกนก็ต้องสำเร็จจ้ะ เขาบอกว่าเลขสองเนี่ยมันเลขเหมือนหัวหน้า หัวหน้าคน หัวหน้าครอบครัว อายุน้อยแต่แก่ หรือเป็น เป็น เป็นผู้ใหญ่เร็ว หรือเป็นคนที่ต้องแบกภาระเร็ว เออ เลขสองเนี่ย <laughs> ฉะนั้นเนี่ยเมียตามนี้เลยอ่ะ เลขเป็นหัวหน้า เลขเป็นหัวหน้าครอบครัว เลขที่ต้องโตเร็วแก่เร็ว แล้วก็เป็นเลขที่ต้องเป็นคนที่คอยดูแลคนอื่น เป็นจุดศูนย์รวมของคนอื่น แต่เลขสองเนี่ยเป็นเลขของการอยู่ใกล้คนป่วยและตัวเองป่วย อันนี้คือจุดแย่ของคนที่เกิดเลขนี้ โอ้แม่นมากๆนะเจ้าค่ะ ขอบคุณครับคุณวาลิ ฉะนั้นเนี่ยต้องระวังการมีโรคประจำตัวหรืออยู่ใกล้ต้องดูแลคนป่วย อยู่แบบติดเลยดีกว่า <laughs> แวบบีบอกแม่นมากกับพอ อ่ะ พอสังเขป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมดูทุกวันนะ รายการผมหมอแกนโพเพทัส ถ้าอยากดูดวง ยี่สิบห้า นาที สี่คำถามติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง หรืออยากจะดูกับลูกศิษย์ อ่า ลูกปิยฉัตรบอกแม่น แม่นมากๆค่ะ เลยค่ะ เลขสอง หรืออยากจะดูลูกศิษย์เมียผมกับหมอคลิป ใช้ไลน์เดียวกับผม หรือหมอเทรยา แอท โพเพทัส สิบหก สิบหก หมอฝน โพเพทัส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมอชบา โพเพทัส แปดแปดแปด หมอ Princess อ โพเพทัส สี่สี่สี่ หมอเอมิยา โพเพทัส สองสอง หมอจูเนซัว โพเพทัส สองหนึ่งสามห้า หมอ Sweet Universe ก็คือหมอสลียานะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ